เรื่องการแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ ไม่ใช่ที่ไหนก็ทำแล้วเหมือนเหมือนกัน เชื่อไหมว่าการแก้กล้ามเนื้อตาเป็นปัญหาที่ไม่ค่อยมีคนมาพูดเท่าไหร่อ่ะ ปัญหาที่พบได้บ่อยเลยทำมาแล้วตามันเป็นภูเขา ก็คือทำปุ๊บแล้วมันก็สูงขึ้นแล้วมันก็โค้งลง ซึ่งสิ่งนี้เกิดจากการแก้กล้ามเนื้อตาที่ดึงแค่ตรงกลาง สองนะคะ จะเป็นมากในคนที่อายุเยอะ รูปตาจะเป็นอย่างนี้ ข้างๆก็จะดูโตดูโก่งดีนั่นแหละ แต่ข้างหน้าเนี่ยมันจะแหลมลงมา เกิดจากการแก้กล้ามเนื้อตาที่ไม่ได้ประเมินตั้งแต่แรกว่าคนไข้อายุเยอะ ต้องดึงข้างหน้าขึ้นไปด้วย แล้วไล่ให้มันโค้งรับกัน ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคืออย่างเช่นว่าแก้กล้ามเนื้อตามาแล้วรูปตานะมันขึ้นไปปุ๊บแล้วมันก็โค้งลงอย่างเงี้ย ตาก็จะเป็นตัว L เกิดจากการดึงที่แบบมันไม่ balance เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำมาแล้วมีปัญหาเนี่ยบางเคสสามารถแก้ได้ บางเคสอาจจะแก้ไม่ได้นะคะ ต้องเข้ามาดูเป็นเคสเคสไป ก่อนจะแก้กล้ามเนื้อตา ต้องประเมินให้ดีว่าปัญหาของคุณคืออะไร แล้วอยากแก้ปัญหาตรงไหน ความสำคัญคือแพทย์ที่ผ่าตัดต้องตระหนักก่อนว่าการปรับรูปตาคนไข้เป็นสิ่งสำคัญ ไม่อย่างนั้นน่ะทำกี่เคสกี่เคสออกไป ตาคนไข้ก็จะเป็นภูเขา หรือว่าตาคนไข้ก็จะแบบย้อยทุกคน
Dr. Vii Clinic.